ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ท่านผู้อ่านและท่านผู้ฟัง ก็จะขอเล่าความเป็นมาตั้งแต่บวช เฉพาะจุดที่มีความสำคัญ ว่าทำดีมาอะไรมาบ้างทำชั่วอะไรมาบ้าง ที่ถามว่าทำดีมากหรือทำชั่วมากก็ต้องตอบว่าทำชั่วมากกว่าทำดี ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการพลาดพลั้งในการปฏิบัติย่อมมีเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนิวรณ์5ประการ สู้มันไม่เคยไหว บางตอนที่ท่านฟังมาแล้วจะคิดว่าเก่งมากแต่ความจริงอย่าเพิ่งคิดว่าเก่ง นั่นยังเลวมากเพราะยังเป็นทาสของนิวรณ์อยู่บางโอกาส คือเวลาที่จิตเป็นทาสของนิวรณ์นั้นมากกว่าจิตเป็นเจ้านายนิวรณ์คือชนะนิวรณ์ ก็รวมความว่าเรื่องนิวรณ์ก็ทิ้งไปดีจะรำคาญ ก็มาเล่าต่อกันไปว่าเวลาประมาณสัก15 วัน จะถึงเวลาวันกลับก็ซักซ้อมร่างกายตามคำแนะนำของพระ ถ้าถามว่าในช่วงนี้เจอผีเจอเทวดาไหมก็ต้องตอบว่าเป็นปกติทุกวันเรื่องผีเทวดา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเทวดานี่พบกันทุกวันคุยกันทุกวัน เพราะว่าท่านเป็นเพื่อนที่ดีมาก ยามว่างหลังจากเจริญกรรมฐานแล้ว เวลาที่นั่งพักผ่อนกันก็ไปดีไม่ดีก็มีผู้ชายบ้างผู้หญิงบ้าง แต่ว่าท่านก็มาในโลกของชาวบ้าน เท่าที่สังเกตได้ว่าจะเป็นเทวดาหรือเป็นนางฟ้า ก็ต้องสังเกตแค่ที่ลูกตา ลูกตาของท่านผู้นี้ไม่กระพริบ ถ้าลูกตาแจ่มใสแสดงว่าเป็นอากาศเทวดาตั้งแต่ชั้นดาวดึงส์ขึ้นไป ถ้าเป็นลูกตาแดงดาสีแดงก็เป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราช โดยเฉพาะอย่างยิ่งชั้นจาตุมหาราชนี่ท่านคุมอยู่เป็นปกติ ในสถานที่พักบรรดาท่านผู้ฟัง มันมีความร่มรื่นชื่นใจเหลือเกินไม่อยาก จะจากมา ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าปราศจากเสียงขัดคอ เรื่องคนขัดคอนี่เป็นปกติ ถ้ามาถึงวัดเมื่อไรมาหรือว่าพบคนเมื่อไรก็พบคนขัดคอเมื่อนั้น ฉะนั้นการที่อยู่ที่นั่นไม่มีใครขัดคอเราสามคน มีอารมณ์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันและการที่สองท่านที่มาคุย ท่านก็ไม่คุยเรื่องโลก ท่านก็คุยเรื่องคนนั้นตายไปแล้วไปอยู่ที่นั่นบ้างไปอยู่ที่นี่บ้างทำความดีอย่างนั้นทำความดีอย่างนี้ คำถามท่านเข้าว่าท่านทำความดีอะไรจึงเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าท่านก็อธิบายให้ฟัง แล้วท่านก็คุยท่านก็บอกว่าท่านเองท่านก็ทำบาปอกุศลไว้มาก แต่ว่าเวลาจะตายจิตใจนึกถึงกุศลโดยเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่ง ท่านก็เป็นเทวดาท่านก็เป็นนางฟ้า เขาไปถามท่านก็ว่าถ้าบุญบารมีของท่านหมด ท่านต้องจุติลงมาเกิดท่านจะไปไหน ก็ตอบว่าถ้าผมไม่สร้างความดีต่อไปในฐานะที่เป็นเทวดา ผมก็ต้องลงนรก เพราะผมเห็นสภาวะผมแล้วว่าถ้าผมพลาดลงไปเมื่อไรต้องลงนรกขุมนั้นขุมนี้ และท่านก็ชี้ให้ดูขุมนรกที่ท่านจะไป แล้วก็ถามท่านว่าท่านจะไปไหมท่านบอกผมไม่ไป ถามว่าทำไมจึงไม่ไป ก็บอกว่าผมรู้แล้วว่าผมถ้าผมหมดบุญจากเทวดาผมจะไปที่นั่นผมก็ต่อบุญของผมใหม่ การที่ผมมาช่วยท่านอยู่เวลานี้ก็ที่เป็นการต่อบุญกุศลของผม ก็ถือว่าท่านก็ช่วยผมผมก็ช่วยท่าน ก็ถามว่าเวลาที่ท่านมาใส่บาตรท่านจะมีอานิสงส์อะไร ท่านก็ชี้ดูวิมานของท่าน วิมานของท่านเดิมสภาวะเป็นอย่างนี้เวลานี้มันแจ่มใสขึ้น นี่แสดงว่าผมก้าวหนีนรกไปอีกก้าวหนึ่งแล้ว นี่เป็นอันว่าเป็นปกติ แล้วก็มีบางท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทวดาชั้นจาตุมหาราช ท่านพวกนี้คุยเก่ง แต่เวลาคุยของท่านเรียบร้อยบางท่านก็เรียบร้อยบางท่านก็ท่าทางเหมือนนักเลง ก็สุดแล้วแต่วาระ แต่ว่าท่านพวกนี้ชอบคุยว่าขุมทรัพย์มีที่โน่นขุมทรัพย์มีที่นี่ ถ้าว่าขุมทรัพย์มีที่ไหนพอชี้ไปเหมือนกับไม่มีแผ่นดินมันจะเห็นทรัพย์ชัดเจนแจ่มใสมาก บางท่านก็ถามว่าต้องการไหมล่ะครับทรัพย์ก้อนใหญ่ทั้งหมดนี้ท่านไม่มีสิทธิ์ แต่ว่าก้อนเล็กๆขนาดนี้ถ้าก้อนเล็กๆก็บรรดาแต่พุทธบริษัทหนักไม่มันเกิน10 กิโล เอาไหม ถ้าเอาผมจะนำมาถวาย ก็เลยบอกท่านว่าการนำทรัพย์สินมาเนี่ยมันมีประโยชน์หรือมีโทษ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระธุดงค์ แค่มีสตังค์อยู่ ในย่ามหนึ่งสตังค์มดก็กินแล้วมดคันไฟ เรื่องทองไม่มีความหมายวันนี้ไม่มีความหมายวันหน้าก็ไม่มีความหมายไม่ต้องการทอง ต้องการอยากจะเป็นเทวดาอย่างท่านมากกว่าท่านก็หัวเราะชอบใจ ท่านก็บอกว่าท่านมาทำให้ทิ้งความดีอย่างนี้ก็มีหวังแน่นอน บางท่านก็มาพูดถึงประวัติเดิม ว่าเราเคยเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยนั้นตั้งแต่สมัยนี้คือสมัยเป็นเทวดา แล้วท่านก็ทำรูปร่างให้ดูว่าท่านเป็นเทวดารูปร่างแบบนี้ ผู้เป็นเทวดารูปร่างแบบนั้น แล้วท่านก็บอกว่าก่อนที่ท่านจะลงมาเกิดนี้ท่านอยู่สูงอยู่พรหม แต่ว่าเป็นพรหมชั้นที่สี่ นี่พวกพรหมลงมาคุย แล้วก็ถามว่าก่อนที่ฉันจะมาเกิดมีสัญญาอะไรไหมท่านบอกว่ามีสัญญา ว่าตั้งใจจะให้ดีกว่าเดิม เมื่อตายไปแล้วคราวนี้จะต้องอยู่สูงกว่าเดิม ก็ถามว่าคำว่าสูงกว่าเดิมเป็นพรหมชั้นที่ห้าชั้นที่หกที่เจ็ดที่แปดใช่ไหมท่านบอกไม่ใช่ ก็ถามว่าชั้นไหนท่านบอกรู้เอาเองเมื่อตาย ก็เป็นว่าการอยู่ในป่าบรรดาท่านพุทธบริษัทไม่มีความเหงา ยามว่างก็มีเพื่อนคุยแต่เป็นเพื่อนที่ดี ทีนี้ต่อมาในเวลาวันเวลาใกล้เข้ามาทุกทีปฏิบัติหนัก คำว่าหนักนี่ไม่ใช่หมายความใช้เวลานาน คือการใช้อารมณ์ทรงตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อยามว่าง ต่อมาข้ามกันต่อไปเมื่อถึงเวลาวันใกล้จะมาจะกลับ คิดว่าวันพรุ่งนี้กับเวลา3 วันถึงวัดป่าดงโค มันจะถึงหรือไม่ถึงแล้วถ้าหากเห็นว่าจะไม่ถึงเราจะเดินทั้งกลางวันและกลางคืน ตื่นขึ้นมาตอนเช้ามาบิณฑบาตเสร็จ ก็นึกถึงเทพเจ้าทั้งหมดนางฟ้าทั้งหมด และก็พระทั้งหมดที่เมตตาขอลาท่านขอขอบคุณท่าน แต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นสิ่งที่น่าแปลกเกินคาด พอนึกถึงท่านพับปรากฏทุกองค์ปรากฏชัดหมด มีสภาพเป็นเทวดาแพรวพราวเป็นระยับ ท่านที่เคยใส่บาตรนุ่งผ้าขาดใส่เสื้อขาดก็หมดไม่ขาดแล้วเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าหมด ก็กล่าววาจาขอลาท่านขอขอบคุณท่าน แล้วก็ขอความเมตตาท่านบอกว่าการเดินทางกลับก็ดีอยู่ที่วัดก็ตามขอท่านเมตตาต่อไป ท่านทั้งหลายก็ยอมรับ แล้วก็มีท่านหนึ่งถามว่าจำทางได้ไหม ก็เรียนให้ท่านทราบบอกว่าจำไม่ได้เพราะตอนมาเนี่ยลงวิพาเดินลัดตัดทางมาเร็วเหลือเกินตั้งหลังผักไห่ เดินมาที่ศรีประจันใช้เวลา10 นาทีไม่รู้มายังไง ถ้าท่านถามว่าท่านจะกลับยังไงท่านก็เลยบอกว่าถ้าเทวดาไม่ช่วย ก็ใช้ทิศตะวันออกเป็นเกณฑ์จะเดินตามพระอาทิตย์ เดินสวนทางพระอาทิตย์พระอาทิตย์ตะวันออกมาเราเดินสวนทางไปยังไงยังไงก็ถึงแม่น้ำเจ้าพระยาแน่ เมื่อถึงแม่น้ำเจ้าพระยาก็ถือว่าการถึงวัดเป็นของง่ายจะจับสายแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นสำคัญ แล้วเราก็จะตัดทางตามสมควร ก็มีเทวดาท่านหนึ่งบอกว่าการกลับของท่านจะต้องแวะอีกที่สองสถาน คือว่าที่ใต้อำเภอบางประมาแห่งหนึ่ง แล้วก็ที่เหนือวัดบางซ้ายในแห่งหนึ่ง จะต้องปักกลดค้างที่นั่น ก็เลยบอกท่านบอกว่าจากศรีประจัน ไปอำเภอบางประมานี่วันเดียวมาไม่ถึง จะไปยังไง แล้วก็บอกว่าเรื่องนี้ก็เป็นหน้าที่ของลุงวิ ท่านลุงวิแต่งตัวสวยแพรวๆบอกว่าไม่เป็นไร ผมพาท่านมาได้ผมก็ต้องพาท่านกลับได้ ไปตามกำหนดที่จะพึงไปก็ถามท่านบอกว่าจะไปที่นั่นมันมีเหตุผลยังไง ท่านก็บอกว่าในที่สองสถานนี้เขาจะโกนจุกโกนเปียเด็ก แต่บ้านแถวนั้นเป็นบ้านคนจน จะจัดงานก็มันก็มีการไปสิ้นเปลือง ถ้าได้พระธุดงค์เขาก็ไม่ต้องลงทุนมากขอท่านไปโปรด ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ตามใจ ท่านจะบอกว่าถ้าอย่างนั้นวันนี้เวลาตอนเย็นเวลาประมาณบ่าย 3 โมงจะออกเดินทาง คุยกันตอนเช้า ก็ถามว่าการออกเดินทางบ่าย 3 โมงจะถึงพอดีไหม ท่านก็บอกว่านั่นเป็นหน้าที่ของผมต้องถึงพอดีกับเวลา หลังจากนั้นทุกท่านก็หายไปพวกเราก็นอน เมื่อถึงเวลาประมาณบ่าย 3 โมงลงวิก็มา แต่ว่าตอนนี้ลงวิมาไม่แต่งตัวเหมือนเก่า นุ่งกางเกงแพรใส่สีดำใส่เสื้อกุยเฮงสีดำ มาถึงก็ชวนเดินทางก็เดินทางไปกับท่าน เมื่อเดินทางออกไปสัก10 นาทีหันหลังมาหวังจะดูที่ว่าไอ้ที่ตรงนี้มันมีความสุข วันหลังเราจะมาที่นี่ ปรากฏว่าภูเขาหายไปหมดแล้ว ก็ถามหลวงวิบอกว่าภูเขาที่พักเมื่อสักครู่เนี่ยเวลานี้มันไปไหน แต่ก็บอกว่าผมบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าเป็นภูเขาชั่วคราว มันไม่ใช่ภูเขาประจำ ก็หมดเรื่องกันไป เดินตามท่านไป ใช้เวลาประมาณสัก10 นาที ก็พบกลุ่มคนกลุ่มใหญ่ ยืนอยู่ทางหลังบ้านของเขา คนทั้งหมดประมาณ50 คนเศษ เมื่อก็เห็นเข้าเขาออกมาต้อนรับขอนิมนต์ให้ปักกลดตรงหลังบ้านเขาออกไป เมื่อเลือกชัยภูมิได้ดีห่างบ้านพอสมควรประมาณกิโลเศษก็ปักกลด ลุงวิท่านก็ยังอยู่ที่นั่น ก็ถามเขาว่าที่ญาติโยมยืนอยู่เนี่ยคอยใครหรือว่ารู้ว่าอาตมาจะมา ญาติโยมทั้งหลายก็บอกว่าเมื่อ 3-4 วันนี้มีคนแก่คนหนึ่งเดินทางมาที่นี่ มาจากป่าบอกว่าวันนี้จะมีพระธุดงค์เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค จะเดินทางผ่านมาทางนี้ขอให้นิมนต์ปักกลดที่นี่ และลูกของใครมีจุกมีเปียพอที่จะตัดได้ให้มาพร้อมกันตัดจุกที่นี่จะเป็นมงคลใหญ่ ในเมื่อพูดอย่างนั้นก็เชื่อท่านคำว่าเป็นมงคลใหญ่ก็หมายความว่าพระธุดงค์ไม่มีกังวลกับญาติโยม เพียงแค่มีข้าวให้กินก็ใช้ได้ เมื่อขณะที่ปักกลดเสร็จญาติโยมก็น้ำชาบ้างเอาน้ำมาต้มบ้างเอามาให้ฉัน เวลานั้นก็มีพิพาทวงหนึ่ง พร้อมด้วยคณะลิเกหอบเครื่องพรุงพรังมาแบกกลองเดินผ่านมาในทุ่ง พอมาถึงที่ตรงนั้นเห็นคนมุงมากๆก็นั่งพัก ถามว่าพวกคุณจะไปไหน เขาบอกว่าผมอยู่บ้านไปนาใต้ครับ เพราะลิเกวงนี้เป็นลิเกอ่างทอง ไปแสดงร่วมกันมาที่สระยายโสมกำลังจะเดินทางกลับ เพราะทางสระยายโสมถ้าใช้เรือไปก็ไม่สะดวก ก็เลยคุยกันเขาเลยตัดสินใจเขาบอกว่าถ้าอย่างนั้นเมื่อท่านพักที่นี่ ผมก็ขอค้างคืนที่นี่ด้วยครับ ก็คุยกันไป 2-3 คำก็มีคนหนึ่งเตรียมเครื่องโกนจุก เขาถามว่าจะมีการโกนจุกโกนปีหรือครับ บอกมีญาติโยมมีเด็กมาประมาณทั้ง10 คนเศษที่มาตัดจุกเปีย บอกถ้าอย่างนั้นผมก็จะเอาวิพาทบรรเลงให้ไม่ต้องเสียอะไรเอาบุญด้วยครับ ลิเกก็บอกว่าจะแสดงให้ด้วย ก็เป็นว่าก็มีทั้งบิพาทมีทั้งลิเก มีเครื่องครบ ชาวบ้านก็ดีแสนดีมารู้ว่าจะมีพิพาทมีเกก็สร้างโรงลิเกทันทีวิ่งไปเอา ไม้กระทู้มาปักเข้าไม้ลำมาพาดเข้าซักมาโปะเข้า ทำพื้นให้เรียบปูเสือปูสัตว์ทำเป็นที่พักคนด้วยเป็นที่แสดงด้วย ก็เป็นว่าคืนนั้นคืนเคลงกันทั้งคืนพิพาทก็มันเลง เขาบอกว่าเป็นพิพาทวงบ้านไปนาใต้เนี่ยความจริงวงบ้านไปนาใต้เป็นพิพาทประจำวัดบรรโค อาตมารู้จักนักบรรเลงทุกคน แต่ว่านักบรรเลงที่บอกว่าอยู่บ้านไปนาใต้วันนั้นไม่รู้จักสักคน จะหาใครสักคนที่รู้จักก็ไม่มี ก็นั่นเป็นเรื่องของเขา เป็นว่าเขาก็บรรเลงกันไปแล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นนักร้องประจำวงพิพาท ร้องทำฝันจุกได้ดีมากไพเราะเป็นธรรมะธรรมโมอย่างดี คนฟังเพลิดเพลินพิพาทกับบรรเลงอย่างดีเพราะตกกลางคืน ชาวบ้านก็ไปหาเจ้าเกียงเจ้าพายุมา10 ดวงลิเกก็แสดง เมื่อแสดงเสร็จเวลาประมาณ6 ทุ่มก็เลิก ก็เลยบอกว่าตั้งแต่นี้ไปฉันต้องการความสงัด ทุกคนก็นอนกันเงียบ ชาวบ้านก็นอนกลางทุ่งพวกลิเกก็นอนชาวบ้านก็นอนป้องกันพวกลิเก แล้วพวกพิพาทเกรงว่าของจะหาย แต่เกียงอิดได้หรือแต่เกียงเจ้าพายุก็จุดสว่างจ้าทั้งคืน พวกเราก็เจริญกรรมฐานกันตามปกติ รุ่งขึ้นตอนเช้าตอนนี้ก็ไม่ต้องกินข้าวของเทวดา ก็เป็นว่าฉันข้าวเสร็จชาวบ้านฉันข้าวเสร็จกับข้าวก็เหลือเยอะแยะพวกลิเกปีพาทก็กินกัน เมื่อมีการกินฉันข้าวปีพาทก็มาเลงต่อไปก็ทำการพิธีโกนจุก พอสวดชยันโตพรหมน้ำมนต์เสร็จปีพาทก็มาเลงลิเกก็แสดง บ่าย 3 โมงเย็นลุงวิก็บอกว่าเดินทางต่อ ไปที่เหนือวัดบางซ้ายใน ที่ตรงนั้นมีบ้านตั้งเด่นๆอยู่3 หลัง ไปถึงตรงนั้นก็มีคนเข้ามายืนดักอีกแหละขอให้พักตรงนี้จะโกนจุกเด็ก ถามว่าโยมรู้ได้ยังไงก็บอกมีคนแก่มาบอกล่วงหน้า3 วันแล้ว ว่าพระจะมา3 องค์เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อปาน ก็ทำในลักษณะเดิมหลังจากนั้นก็กลับวัด พอถึงประตูน้ำเจ้าเจ็ดคณะวิพาทกับคณะลิเกก็ขอลาแยกไป อันนี้ละบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ในช่วงนี้เป็นการฝึกธุดงค์แบบอุกฤษ แต่ถ้าถามว่าเขามีวิพาทมีลิเกมีอารมณ์เป็นยังไง ก็ตอบว่าใช้อารมณ์เดิมตามที่พระท่านเตือน ว่านักแสดงก็ดี คนที่มาดูก็ดีทั้งหมดนี้อายุไม่ถึง100 ปีก็ตายหมด ตามที่พระโมคคัลลาภาษาดิบุตรท่านเคยคิด ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันไม่ถึง100 ปีเราก็ตาย เสียงลิเกที่ร้อง ถ้ากำลังร้องอยู่ก็มีเสียงหยุดร้องอะไรก็หมดเสียง เหมือนกับชีวิตของเรายังให้ใจอยู่ยังจึงชื่อว่ามีชีวิต ถ้าเลิกให้ใจมาอะไรชีวิตก็หมดไป เสียงพิพาทลาตพลก็เหมือนกันถ้ายังบรรเลงอยู่เพียงใดเสียงก็ปรากฏ ถ้าเลิกบรรเลงเลิกบรรเลงเสียงก็หายก็เหมือนกับชีวิตของเรา ชีวิตของเราก็ตอนนี้เมื่อยังมีลมหายใจอยู่ก็ยังมีชีวิตลมหายใจหมดก็หายไป คิดแค่นี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย แล้วก็คิดต่อไปว่าอาทิรังวัตยังกายโย เป็นต้นซึ่งแปลไปในความว่าร่างกายของเราเมื่อหมดชีวิตมันก็ไร้ประโยชน์ท่อนไม้ที่ไร้ประโยชน์ดีกว่าร่างกาย อรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน พอพูดมาถึงตอนนี้เวลาก็หมดพอดีขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี